สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องขาขาวบอลเด็ดบอลเต็งอีกเช่นเคยนะคะ กับการวิเคราะห์ผลฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนอื่นต้องขอกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำผลงานในวันต่อๆไปด้วยนะคะ อ่าสำหรับวันนี้เรามาสรุปผลงานของเมื่อวานกันก่อนเลยนะคะ เมื่อวานนี้น้องฟันธงไปฟันธงไปทั้งหมดสามคู่นะคะ คู่แรกเป็นคู่ของมายอร์กาเจอกับคิโรนาคู่นี้ก็พ่ายไปนะคะ ต้องขออภัยด้วย คู่ที่สองก็เช่นกันนะคะบาเยิร์นมิวนิกเจอกับยูเนียนเบอร์ลินนะคะ คู่นี้ก็พ่ายไปเช่นเดียวกันอ่ะคู่สุดท้ายพอให้อภัยได้หน่อยนะคะสำหรับคู่ของ แอตเลติกบิลเบากับบาร์เซโลนานะคะ คู่นี้ออกผลมาที่เสมอนะคะอ่ะสำหรับวันนี้เรามารอดูกันนะคะ ว่า น้องจะหยิบคู่ไหนมาวิเคราะห์แล้วก็พูดคุยให้ทีเด็ดพี่ๆนะคะ ก่อนที่เราจะมาฟังการวิเคราะห์ผลบอลวันนี้นะ เดี๋ยวเรามาก่อนอื่นเลยเราต้องพูดถึง กลุ่ม วี ไอ พี ฟุตบอลเลยนะคะ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ ตรงนี้ ไม่ว่าน้องจะให้เข้าให้ไม่เข้าแต่ในกลุ่มก็วินกันไปแบบโอ้โห แตกกันทั้งกลุ่มเลยนะคะ เมื่อคืนนี้ สำหรับใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่ม วี ไอ พี ฟุตบอลนะคะ กลุ่มรวมเซียน ตรงนี้ค่ะ ง่ายๆ เพียง กด แอดไลน์ ไอ ดี มาที่ กลุ่มรวมเซียน ตรงนี้ค่ะ ง่ายๆ เพียง กด แอดไลน์ ไอ ดี มาที่ แอท ไซน์ เค เอ เค เอ แปดแปด หรือสแกน คิว อาร์ Code ในรูป คิว อาร์ Code ด้านหน้าปกได้เลยนะคะ ด้านหน้ารูปนะ ก็สามารถทักแชทมาหาน้องได้เลย ทักมาว่าน้องพี่สนใจเข้าร่วมกลุ่มนะคะ แล้วน้องก็จะรับตอบแชทรับพี่ๆเข้ากลุ่มด้วยตนเองเลยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถสมัครเข้ากลุ่มได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะ สามารถเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย นะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทีเด็ดรวมเซียนที่สำคัญเลยในกลุ่มของเรานะคะ มีเซียนอีกหลายๆท่านเลยนะคะ บอลบอลสดบอลสเต็ปบอลเต็งนี่คือแบบแตกกันทุกวันเลยนะคะพี่ๆ ตรงนี้ก็คือมีให้บริการนะ ใครสนใจก็สามารถทักแชทกันเข้ามาได้เลยนะอ่ะต่อไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาคุย ถึงบอลที่เราจะพูดถึงกันวันนี้นะคะ สำหรับฟุตบอลคู่แรกที่น้องจะหยิบขึ้นมาพูดคุยในวันนี้นะคะ เป็นคู่ของ บอร์นมัธนะคะ บอร์นมัธเจอกับสวอนซีซิตี้นะคะ คู่นี้เจอกันในเวลาตีสองสี่สิบห้าของวันนี้นะคะ บอร์นมัธเปิดเปิดราคามาที่ต่อลูกครึ่งนะคะ เดี๋ยวเรา มารับชมผลงานของคู่นี้กันนะ คู่นี้นะคะ เจ้าบ้านบอร์นมัธทีมจากพรีเมียร์ลีกฟอร์ม ห้า เกมหลังสุด ชนะ สาม เสมอ สอง เกมล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับลิเวอร์พูลนะคะ ศูนย์ประตูต่อสี่ นัดนี้บอร์นมัธต้องต้อนรับการมาเยือนของสวอนซีซิตี้นะคะ ทีมจาก เดอะแชมเปี้ยนชิพนะคะ ผลงาน ห้า เกมหลังสุด ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง เกมล่าสุดในลีกแพ้ให้กับ เซาท์แฮมป์ตัน หนึ่งประตูต่อสามนะคะ อ่ะ สำหรับผลงานของคู่นี้น้องมองว่า เทียบเทียบกันตามชื่อชั้นแล้วเนี่ยบอร์นมัธก็ดูดีกว่าเยอะเลยนะคะ แถมฟอร์มโดยรวม แล้วก็ผลงานเนี่ยก็ถือว่าดีกว่า มากๆนะ สิบ เกมหลังสุดชนะถึง เจ็ด เลยนะคะ เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สอง ขณะที่สวอนซีเนี่ยไม่ชนะเกมเยือนเลยนะ มา สี่ นัดติดเสมอ หนึ่ง แพ้สี่ เอ่อ แพ้ สาม นะคะ ขออภัย เชื่อว่าเกมเนี้ยบอร์นมัธน่าจะเป็นฝ่ายที่ เปิดบ้านเอาชนะทางฝั่งทีมเยือนไปได้แบบ ชิลๆเลยนะคะ อ่ะ สำหรับคู่นี้นะคะ พี่ๆท่านไหนเห็นตรงกันก็กดตามตามกันมาได้เลยนะคะ ชอบก็จัดขัดก็สวนนะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะ คู่แรกก็ฟันธงไปที่ บอร์นมัธเจ้าบ้านนะคะ อ่า คู่ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะ พูดถึงคู่ไหนกันนะคะ คู่ที่สองนะคะ คู่ที่สองที่จะหยิบมาวิเคราะห์ในวันนี้ได้แก่คู่ของแอตมาดริดเจอกับเซบีย่านะคะ คู่นี้จะเตะในเวลาตีสามของวันนี้นะคะ แอตมาดริดเปิดราคามาที่ต่อหนึ่งลูกนะคะ สำหรับฟุตบอลถ้วยโคปาเดเลรอบ แปด ทีมนะคะ ระหว่าง สอง ทีมจากลาลิกาสเปน เจ้าบ้านแอตแลนติโกมาดริดนะคะ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดเนี่ยจะชนะ สาม แพ้ สอง นะคะ นัดล่าสุดบุกไปชนะ กรานาดาในเกมในลีกนะคะ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง นัดนี้เนี่ยต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซบีย่านะ ที่ผลงาน ห้า นัดหลังสุดก็ชนะไปเพียง สอง นัดนะคะ แล้วก็แพ้ สาม นัดนะ เกมล่าสุดก็บุกไปแพ้ให้กับคิโรนาแบบขาดลอยเลย ห้า ประตูต่อหนึ่ง ความพร้อมของทั้งสองทีมก็ ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นัก แต่ผลผลงานโดยรวมเนี่ยน้องก็ยังมองว่าแอตมาดริดนะคะ เจ้าบ้านฟอร์มดีกว่าอย่างชัดเจนนะ โดยเฉพาะเกมที่เล่นในบ้านเนี่ย ฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะคะ ชนะถึง สิบสาม นัดจาก สิบสี่ นัดนะ สถิติการเจอกันช่วงหลังของทั้งสองทีมเนี่ยก็ยังคงเป็นฝั่งของทางแอตมาดริดนะคะ ที่ เฉือนเอาชนะเซบีย่าไปได้ตลอดเลยนะคะ ดูแล้วคู่นี้ก็ขอฟันธงไปที่แอตมาดริดนะ น่าจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านบทเอาชนะ ไปได้ไม่ยากนะคะอ่ะสำหรับ คู่นี้ก็ฟันธงไปที่เจ้าบ้านนะคะสำหรับใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่ม วี ไอ พี นะคะ น้องขอย้ำอีกครั้งนะคะ กลุ่ม วี ไอ พี รวมเซียนฟุตบอล รวมเซียนนะทีเด็ดฟุตบอล จะมีเซียนอีกหลายๆท่านเลยนะคะ คอยให้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปบอลสด โอ้โห อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตรงเนี้ย พี่ๆก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะคะ ง่ายๆเพียงแค่ แอดไลน์มาที่ แอด ไอ ดี นะคะ แอท ไซน์ เค เอ เค เอ แปดแปด นะคะ หรือ จะง่ายกว่านั้นก็คือสแกน คิว อาร์ Code ตรงรูปหน้าปกที่น้องขึ้นรูปเอาไว้ให้ได้เลยนะคะ เพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักแชทมาได้เลย สมัครเข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเดี๋ยวหลังจาก พี่ๆทักมาน้องก็จะตอบแชทด้วยตนเอง แล้วก็รับพี่ๆเข้ากลุ่มด้วยตนเองเลยนะคะ ใครที่สนใจก็ทักกันเข้ามาเยอะๆนะคะ แชทยังว่างสำหรับวันนี้ก็ขอฟันธงที่ สองคู่นี้นะคะ เป็นคู่ของ บอร์นมัธเจอกับสวอนซีซิตี้นะคะ แล้วก็คู่ของแอตมาดริดเจอกับเซบีย่าคู่นี้ก็จะคู่แรกจะเตะในเวลาตีสองสี่สิบห้าแล้วก็คู่สุดท้ายคู่ที่สองก็จะเตะในเวลาตีสามนะคะ สามารถใครนอนดึกก็สามารถเข้ามาร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมๆกับน้องได้ในกลุ่มนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากพี่ๆทักเข้ามาแล้วก็ไปคุยกันต่อในกลุ่มได้เลยนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ